บริษัท Advertising House จำกัด ดำเนินธุรกิจมาประมาณ 16 ปีแล้วนะครับ โดยเริ่มจากการเปิดเป็นโรงพิมพ์เล็กๆ ในพื้นที่โรงจอดรถของที่บ้าน จนวันนี้เราขยายธุรกิจสร้างโรงงานบนพื้นที่กว่า 2 ไร่ และมีพนักงานถึง 50 คนครับ ผมบอยภูวกิจไขเจริญสุขนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Advertising House จำกัดครับ ด้วยแนวคิดการทำงานของผมที่ว่าเราจะต้องไม่ปฏิเสธลูกค้าครับ ไม่ว่าลูกค้าต้องการงานประเภทใดแบบใดด่วนแค่ไหน เราต้องหาทางผลิตงานให้ลูกค้าให้ได้ครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าแนะนำกันแบบปากต่อปากครับ หลังจากบริษัทเราเริ่มโตขึ้นงานพิมพ์รูปแบบอื่นๆก็เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นระบบ Offset พิมพ์สกรีน พิมพ์ Inkjet งาน packaging แต่ก็มีความต้องการของลูกค้าบางอย่างเข้ามา คือเรื่องการพิมพ์ลงบนวัสดุที่มีขนาดหนาและแข็ง อย่างเช่นกระจก ไม้ และแผ่นสแตนเลส ที่ต้องใช้เครื่องพิมพ์ประเภท UV ในการพิมพ์ รวมถึงลักษณะการพิมพ์ที่จะเป็นเครื่องพิมพ์แบบ flatbed ที่มีหน้ากว้าง ที่รองรับวัสดุพิมพ์ที่มีความหนา ในแบบที่เครื่องพิมพ์ที่ใช้ระบบป้อนกระดาษ roll to roll ไม่สามารถทำได้ครับทำให้เราต้องส่งงานออกไปโรงพิมพ์อื่นช่วยผลิตครับ แต่ก็ทำให้เกิดปัญหาตามมา เช่น เราไม่สามารถควบคุมคุณภาพ และระยะเวลาในการผลิตได้ครับทำให้เราเสียโอกาสไปในบางงาน และรวมถึงทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้นด้วยครับ ตอนนั้นผมก็คิดนะครับว่าเมื่อไหร่ Epson จะผลิตเครื่องพิมพ์แบบ Flatbed UV ออกมาจำหน่าย จนมาถึงวันหนึ่ง Epson ก็ได้มาเติมเต็มความต้องการของผมครับพอผมรู้ว่า Epson จะเปิดตัวเครื่องพิมพ์ UV แบบ Flatbed นะครับ ผมก็ตัดสินใจสั่งซื้อเครื่องจากตัวแทนจำหน่ายอย่างบริษัท BPS ทันที โดยไม่ต้องรอดูเครื่องวันเปิดตัวนะ หลายคนถามผมว่าทำไมผมไม่รอดูเครื่องจริงก่อนว่าเป็นยังไง ผมตอบอย่างมั่นใจครับ ผมเชื่อในแบรนด์ของ Epson ด้วยประสบการณ์การใช้งานเครื่องพิมพ์ S Series ที่ผ่านมาทำให้ผมมั่นใจว่าได้ของคุณภาพแน่นอนครับ หลังจากผมได้รับเครื่อง Epson SureColor SC-V7000 มาใช้งานทำให้ผมทำงานได้คล่องตัว และมีโอกาสในการรับงานได้เพิ่มมากขึ้น จากที่เคยต้องส่งโรงพิมพ์อื่นช่วย ผมสามารถควบคุมได้ทั้งคุณภาพและเวลาทำให้ผมมั่นใจได้ว่างานที่ผมจะส่งให้ลูกค้า เป็นงานที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน Epson แน่นอนครับ เครื่อง Epson SureColor SC-V7000 เป็นเครื่องที่ใช้งานง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้ช่างพิมพ์หรือทักษะพิเศษอะไรในการใช้งานมากมายครับทำให้พนักงานของผมสามารถสลับสับเปลี่ยนเข้ามาดูแล และใช้งานได้อย่างต่อเนื่องทำให้เพิ่มกำลังผลิตในเวลาที่จำกัดได้อย่างง่ายดายครับ และที่สำคัญที่สุดยังได้รับการรองรับจาก Green Guard Gold ซึ่งเป็นสิ่งบ่งบอกได้ถึงความปลอดภัยของผู้ใช้งานครับ เพราะว่าไม่มีใครอยากได้เครื่องพิมพ์ที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน แม้ว่าจะดีแค่ไหนก็ตามครับ การที่ผมมีเครื่อง Epson SureColor SC-V7000 ทำให้ผมเหมือนมีเพื่อนใหม่ที่เข้ามาช่วยทำให้ธุรกิจของผมกว้างมากขึ้น โดยศักยภาพและคุณภาพของเครื่องพิมพ์ทำให้ผมมองถึงโอกาสที่ไม่เพียงเป็นแต่การพิมพ์ป้ายโฆษณาเท่านั้นครับ มันสามารถต่อยอดไปถึงงานผลิตของชำร่วย งานตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ ตามความต้องการโดยเฉพาะของลูกค้าแต่ละคน ผมคิดว่าเครื่อง Epson SureColor SC-V7000 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องพิมพ์สำหรับงานป้ายนะครับ ผมว่ามันเป็นไปได้มากกว่านั้นเยอะครับ เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ อยู่ที่จินตนาการของเราเลยครับ